ครับ สวัสดีครับอีกกับผม แอ๊กแอ๊กมี วันนี้เราก็ มา สวนดอกไม้ เมืองหนาวมั้ง
นี่ไงพัดลม
ซึ่งเราอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะ
ระยอง
มันจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่เคยมาเลย น้ำตะไคร่มันจะมีจระเข้อยู่ข้างใน มันไม่มีจระเข้อะเป็นไปได้ไงอ่ะโอ้โห
ไปทำไมอะไปน้ำเนี่ยเหรอ
ไปวัดสิรินธรไง
ดู งงว่าทำไมมันไม่มี
ไม่อยากถ่ายรูป
จระเข้
มันต้องสู้แดดได้ด้วยนะ
เราอยู่กับอาหมอ
อยากเอ๋
เอาหมอหันหน้ามาหน่อยมาไอ้ ป่าทำคลิป
นี่ค่ะคน เออก็ไม่แปลกที่มันจะไม่มีจระเข้เพราะมันไม่ลึกนะ ถ้ามันจริงๆมันต้องมีจระเข้นะทำไมมันไม่ถึงไม่มีอ่ะตรงนู้นนะเออตรงนั้นน่าจะลึกนะน่าจะมีนะ มันจะไปมีได้ไง จระคงจระเข้อย่างบ้าบอ ด่าตัวเอง <laughs> พูดเองแล้วก็ด่าตัวเอง เย็นมากเอ้ยมีแอร์ด้วย ตัดคลิปก่อนเดี๋ยวว่า เราก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ผมพาเข้ามา ไม่มากับผู้บริหาร แต่ผู้บริหาร มีที่ล้อด้วยนะที่ล้อด้วย
เราว่า
แล้วก็ล้อเขียว ข้างในก็เป็นอยู่นะกระบอกยูลิป
นี่ไงอยู่บางละมุง
โอ้ครับพี่
งัว อะไรไม่รู้
เร็วลงเลย
เออ
ก็เลย ที่เนี่ยที่
อ๋อใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
โอเคไหมมานี่นะอากาศดี
โอ้โห นี่เพื่อนเมืองหนาว
เอาดอกไม้เมืองหนาว
อันนี้มีแอร์ด้วยนะ
ดูทำคอนดูไทยไทย
อันนี้คืออะไร ห้ามนั่งบนบนแปลงดอกไม่นั่งอยู่แล้ว ใครมันบ้าไปนั่งวะ ฮ้อน สวยมาก
ใช่เลย
วันนี้จะใส่ชุดสีเขียว ชุดใหญ่แกะมา ก็เราไปทะเลมาแล้วนะผมไม่อยากถ่ายเพราะมันยังไม่ครบหนึ่งวัน นี่วันนี้เราก็ได้ถ่ายแล้วนะ ซึ่งแบบเราไปเที่ยวทะเลมาแล้วที่หาดแม่พิมพ์ คลิปนี้อัดประมาณสักแปดถึงเก้าก็ได้อะเก้าเก้าเก้า เอาแปดนาทีนั่นแหละดีสุดละ
ไปมาไปน้ำบอกยาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
ไปจวับ ไป วาบี จวับ วาบีทำไมมันวาปล่อยจังวะ อันนี้ใครวะ อ่ามันชื่อว่า อะไรมันชื่อว่าไอเย็นนะครับ มันชื่อว่าไอเย็นเหรอ มันชื่อว่าไอเย็นนะคะมันไม่ได้ชื่อว่าไอเย็นแต่มันชื่อว่าไอเย็นนะครับ
พี่หันหน้ามาแม่ถ่ายหน่อย
ใช่ ปกติชอบวับ
มาเราเตรียมออกดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเราจะวับออกแล้วนะ
ลงไปหา
วับแล้ว วับอยู่ห้องน้ำขอเยี่ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยว กดชักโครกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว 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 ผมโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงไว้ตรงนี้แล้วกัน